สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Interceptor หกร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ รถคันนี้จดปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เลขไมล์เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ สภาพรถนะสวยใหม่เลยคันนี้นะครับ นี่นะฮะ ยางหุ้มโช้คมีมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าสภาพตัวรถนะครับ ถังสวยๆเลยนะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้แล้วด้วยนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์สวยๆนะครับ ไฟสปอตไลท์มีมาให้ สอง ดวงนะฮะ rack ข้างสำหรับวางกระเป๋านะครับมีนะครับ rack ท้ายก็มีให้นะครับนี่บอกเลยว่ามาครบๆนะฮะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะ สามารถติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ